มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่พิมพิมประภาเผยความจริง พยายามเคลียร์กับลูกมานานแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ จากกรณีแม่นางเอกชื่อดังโพสต์ข้อความสุดเดือดถึงลูกสาวของตัวเองนะคะ จนเกิดดราม่าลุกลามผ่านมา ซึ่งมีการโยงมาถึงว่าโพสต์ดังกล่าวนั้นเป็นคุณแม่ของพิมพิมประภา ตั้งประภาพร นักร้องแล้วก็นักแสดงสาวโดยทางด้านสาวพิมนะคะได้เคลื่อนไหวด้วยการออกมาโพสต์ตัดพ้อผ่านทาง อินสตาแกรม ว่า เวลาจะช่วยเยียวยาทำให้หลายคนคาดเดาว่าเป็นการสื่อถึงเรื่องราวที่กำลังตกเป็นประเด็นอยู่ค่ะ ต่อมานะคะ พิมพิมประภาได้ออกมาเปิดใจว่ายอมรับที่บ้านมีปัญหาแต่ไม่ขอลงรายละเอียดเยอะ เพราะเป็นเรื่องในครอบครัวจริงๆแล้วอยากจะคุยกันในครอบครัวให้ดีที่สุด เห็นโพสต์ครั้งแรกของแม่คือตกใจ หลังเกิดเรื่องยังไม่ได้คุยกับแม่ แต่มีคุยกับน้องกับป๊าหาทางออกกันอยู่ ต้องบอกตรงๆว่ามันยากมาก พิมเองก็ทำอยู่อย่างเต็มที่ในฐานะของลูก ล่าสุดนะคะ คุณแม่ศศิกาแม่ของสาวพิมได้โพสต์ ชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่ามีสำนักข่าวติดต่อ ผ่านทางเพจร้าน โทรหาพนักงานของร้าน แล้วก็ขอเบอร์ส่วนตัวของคุณแม่ สอบถามเวลาเข้าร้านของคุณแม่ คุณแม่ขอความกรุณาเว้นให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ และยังติดตามไปหาเพื่อนที่แม่แท็กใน ไอ จี เพื่อสอบถามเรื่องนี้ แม่ขอร้องอย่าไปรบกวนคนอื่นเลยนะคะ แม่ขอตอบในพื้นที่ที่นี่ที่เดียวค่ะ แม่อ่านหลายเมนที่หลายคนด่ารุนแรงถึงการโพสต์ เหมือนประจานลูกของตัวเอง แม่ไม่โกรธทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าแม่ทำผิดจริงๆ ที่ทำให้เรื่องมันลุกลามขนาดนี้ แม่ก็รักลูกเหมือนแม่คนอื่นๆ ทุ่มเททั้งชีวิตทั้งหมดที่มี เพื่ออนาคตของลูกๆ แต่ที่โพสต์ไปเพราะว่าตอนนั้นยอมรับว่าเสียใจมาก น้อยใจมากๆที่ได้ยินคำพูดของลูกๆ ไม่มีน้องพลอยวันนั้นนะคะ พูดในกล้อง แล้วก็ได้ส่งคลิปลงกลุ่ม ที่มีทั้งป๊าแล้วก็ลูกๆอยู่เพื่อเคลียร์ปัญหา ทุกคนอ่านแต่ไม่ได้รับคำตอบใดๆ และลูกก็ออกจากกลุ่มไปเลยค่ะ จึงทำให้เสียใจมากจึงโพสต์ไปแบบนั้นด้วยความโกรธแล้วก็เสียใจจริงๆ คนถามว่าทำไมไม่เคลียร์หลังบ้าน พยายามเคลียร์ปัญหาหลังบ้านแล้วค่ะ ทั้งไลน์ ถามส่วนตัวหรือว่าในกลุ่ม อ่านแล้วก็เงียบกันหมด หลังจากแยกออกมาจนถึงวันนี้ระยะเวลาเกือบเจ็ดเดือนก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆค่ะ จนมาได้ยินจากกล้องทำให้เสียใจมากๆ เพราะว่าหลังจากน้องพิมได้ให้สัมไปมีผลกระทบกับแม่มากๆ แม่ต้องเครียดอึดอัดกับการตอบคำถามของคนรอบข้าง โดยแม่ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะยังไม่ได้คำตอบจากน้องพิมพ์ แล้วก็หลายคนด่าว่าที่เกิดปัญหาเพราะว่าลูกไม่ให้เงิน แม่หน้าเงิน ต้องการเงินจากลูกถมไม่เต็ม แม่ขอตอบอย่างภาคภูมิใจในตัวเอง และตอบได้เต็มปากว่าแม่ไม่เคยขอเงินลูกใช้ค่ะ พ่อแม่มีรายได้ มีงานทำ สร้างตัวกันมาสองคน มีบ้านมีรถตึกแถว คอนโด ปลดหนี้ตั้งแต่ลูกๆยังเรียนไม่จบค่ะ อาจจะมีปัญหาการเงินบ้าง บางช่วงของชีวิตก็มีสะดุดบ้าง ก็แก้ปัญหากันสองคน แม่ภูมิใจที่มีวันนี้ได้เพราะว่าเราเองขยันทำงานค่ะ อาจจะมีบางครั้งลูกจะให้เองก็เห็นตามคลิปกันแล้ว และเงินที่พลอยให้หนึ่งล้านเพื่อตกแต่งบ้านป้าก็เป็นคนเก็บเงินนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยค่ะ มันเป็นความไม่เข้าใจกันในครอบครัวที่สะสมมานานจนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พยายามคุยแล้วก็เคลียร์ปัญหานี้กับทุกคน แต่ว่าไม่ได้รับคำตอบใดๆ เรื่องที่มีคนบอกว่าแม่ขายของตลาดนัด แต่ว่าลูกกินอาหารแพงๆ อย่าไปโยงเลยค่ะ ก็เป็นเพราะว่าแม่ชอบขายของเอง เพราะอยากมีรายได้หลายๆทางค่ะ ลูกจะใช้ชีวิตแบบไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เขาหาเงินเองได้ เขาอยากทานอะไรก็ทำได้ค่ะ อีกอย่างอาหารที่ลูกชอบบางอย่างแม่ก็ไม่ชอบด้วยค่ะ แม่ชอบทานน้ำพริกส้มตำค่ะ แม่ต้องขอโทษทุกคนที่ทำให้เสียความรู้สึกกับเรื่องนี้ เรื่องทั้งหมดแม่ขอรับผิดคนเดียว ขอร้องอย่าไปถามลูกๆอีกเลย เพราะว่าเราทุกคนบอบช้ำกันมามากพอแล้วค่ะต่อจากนี้แม่ขอให้เป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แม่แล้วก็น้องๆนะคะ ขอโทษทุกคนที่แม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เป็นแม่ต้องอดทนควบคุมอารมณ์ให้มากกว่านี้ ขอโทษลูกๆทุกคนที่แม่ทำให้เสียใจผิดหวัง ต้องเดือดร้อนกันเพราะว่าแม่นะคะ และขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของน้องๆ คอยให้กำลังใจ support น้องๆมาตลอด ขอบคุณทุกคำที่ตำหนิทุกคำด่าแม่ไม่โกรธเลยนะคะ เพราะว่าแม่ทำผิดจริงๆ และจะนำมาปรับปรุงตัวเองให้เป็นแม่ที่ดีขึ้นในอนาคตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ